เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Fishing Planet นะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กันที่บ่อปลาคาร์ฟบ่อ Weeping Willow นะ บ่อเลเวล50นะครับระหว่างนี้ที่ผมกำลังขมักเขม้นกับการตกปลาคาร์ฟอยู่นะ ผมอยากให้มันได้เต็มกระชังนะครับตอนนี้ผมได้500โลแล้วคือกราฟที่ผมตกนะเดี๋ยวผมให้ดูกราฟก่อนกราฟที่ผมตกคือกราฟเนินแบบนี้นะครับแล้วก็ผมเริ่มตั้งแต่ 11 โมงซึ่งตอนนี้บ่ายโมงครึ่งของในเกมนะครับบ่ายโมงครึ่งก็ตีประมาณว่าตกมาประมาณ ครึ่งชั่วโมงละนะครับครึ่งชั่วโมงชีวิตจริงละแล้วก็ใช้เหยื่อสูตรใหม่นิดนึงนะครับเป็นเหยื่อที่จากพี่เต้ยเขาให้มาก็เลยมาลองนะครับผลประกอบการตอนนี้ถือว่าน่าพึงพอใจมากเพราะตอนนี้ได้500โลแล้วซึ่งถ้าเป็นเลเวล50จริงๆอ่ะถ้าช่วงเลเวล50จริงๆอ่ะกระชังมันแค่250โลนะกระชัง48อ่ะ แต่อันนี้ผมเอากระชังเวลตันมานะครับเป็นกระชัง700โลนะผมอยากให้มันเต็มอ่ะ โรคจิตอยากเห็นมันเต็มนะครับ ก็เลยจะอัดยาวๆให้ดูแล้วกันเดี๋ยวดูผลรอดูผลประกอบการเดี๋ยวสูตรเหยื่อผมบอกอีกทีนึงนะครับสูตรเหยื่ออ่อย แล้วก็เรื่องของเซตเบ็ดก็จะเป็นเซตเบ็ดปลาคาร์ฟทั้งเซตเลยนะครับเป็นคัน Deep Horizon เวล50นะ แล้วก็ รอกก็เป็นเวล50เหมือนกันเซตนี้ตกประมาณเซตละแสนนะครับแสนหน่อยๆ เดี๋ยวมาดูผลประกอบการกันระหว่างนี้ก็ตกยาวๆกันไปนะครับไม่รู้ว่าจะจบที่ตอนไหนตอนนี้ขาดอีก100กว่าโลก็เต็มกระชังละ ตอนนี้เรายกรัวๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดกระชังให้ดูด้วยนะ ใจเย็นๆทุกคนระหว่างนี้เสพบรรยากาศกับ นั่งฟังเสียง ขาตั้งติดๆกันไปก่อน ชิวๆนะครับยกเรื่อยๆถ้ามันซึมมันไม่ค่อย ไอตอดอะมันตอดเนี่ยอย่างเงี้ยคือมันตอดแต่มันไม่กัดสักทีเนี่ยเพราะว่าเบ็ดเราใช้ตะขอเบอร์10เลยนะครับ ถ้ามันอย่างเงี้ยเราก็อ่อยเพิ่มนะ เหยื่อที่อ่อยตอนนี้เป็นชุดที่2แล้วนะครับก็คือชุดหนึ่ง4กิโลเนี่ยอ่อยไปแล้วรอบหนึ่งอ่อยจนน้ำจะเน่าละ แล้วนี่ก็ผสมมาอ่อยอีกชุดหนึ่งนะครับเพราะหมดไปตั้งแต่ช่วงก่อนบ่ายโมงละชุดแรกนะครับ อันนี้คือชุดที่2ละ ตีลงที่เดิมตลอดแล้วก็อ่อยลงที่เดิมตลอดนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนจุดเลยตั้งแต่ตกมาอยู่ตรงนี้ตลอดนะความดีงามของมันเนี่ยปลาคาร์ฟเนี่ยคือตอนนี้ชัดเจนแน่นอนแล้วนะครับว่า unique แม่งออกเบิ้ลได้นะครับอันนี้จำกัดวงแค่ unique ปลาคาร์ฟก่อนนะ เพราะว่าที่อื่นผมยังไม่ค่อยได้เจอนะครับเรื่อง unique ที่จะออกเบิ้ลในเวลาเดียวกันและจุดเดิมเนี่ย นะครับ แต่ปลาคาร์ฟแม่งออกว่ะ common carp unique ติดกัน2ตัว3ตัวหรืออะไรแบบเนี้ย lesser carp ติดกัน2ตัว3ตัว ตรงนี้มีแทบทุกคาร์ฟเลย glass carp ghost carp lesser carp mirror carp common carp มีหมดเลย5ตัวนะตรงนี้นะครับตัว unique เบิ่มๆเอาจริงๆแล้วถ้าวัดเรื่องของตัว unique ถ้าวัดปลาคาร์ฟกับไทเมนเนี่ย unique ไทเมนมันจะ50ถึง60โลใช่ไหม อาจจะตั้งแต่ 48 ถึง 60 โลแล้วกัน unique ไทเมนนะครับ XP มันก็จะประมาณ 5,000 นะครับ แต่ตรงนี้มันประมาณ 30 โล 20 กว่าถึง 30 โลนะครับ unique มันอะ XP ก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 เท่านั้นนะครับ อาจจะดูไม่เยอะนะ ถ้าวัดกันต่อตัวอาจจะดูไม่เยอะ แล้วก็อย่าลืมตัวมันไม่ได้ใหญ่เท่ากัน XP มันจะน้อยหน่อยก็ไม่น่าเป็นไรนะ แต่ประเด็นคือมันออกเบิ้ลทุกคน unique มันออกเบิ้ลน่ะ ก็ในเมื่อ unique มันออกเบิ้ลน่ะ มันจะไม่ดียังไงใช่ปะ ก็ดูตัวนี้ เลเชอร์ดูตัวนี้นะครับ โกด unique ทุกคนอยากดูตารางแชทไหมผมให้ดูตารางแชทที่ผมได้ปะอันนี้ยังไม่เปิดกระชังให้ดูนะ ขอเก็บเป็นความลับก่อนกระชัง เดี๋ยวจะเปิดช่องแชทให้ดูว่าแจ้งเตือนได้ปลาอะไรบ้าง มีอึ้งอ่ะ มีอึ้งอ่ะ ทุกคนดูช่องแชทนะ ป๊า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 แชทแม่งส้มทุกตัวโอเคตอนนี้600โลละ เดี๋ยวเราจะได้มาสรุปแล้วว่าเราเป็นไงนะ อันนี้คือสูตรเหยื่อพี่เต้ยนะครับ เดี๋ยวเต็มกระชังก่อน เดี๋ยวเต็มกระชังผมจะให้ดูสูตรเหยื่อนะ ตีกันเชียงไปนู่น เลเชอร์ อันนี้ผมปรับสุดไปเลยนะ ผมไม่ได้ซีเรียสนะครับ เดี๋ยวค่อยไปซ่อมเอา คือค่าเหยื่อ1ชุดเนี่ยผมเฉลี่ยให้เลยนะ เหยื่อ1ชุดที่เราปั้นมาเนี่ย งบประมาณจะอยู่ที่ประมาณ10,000กว่าๆนะครับ รวมทุกอย่าง มิลเลอร์แหมปลาส้มเต็มเลย ตอนนี้ผมใช้2ชุด 2ชุดก็ 20,000 ตก 20,000 นะตีเฉลี่ยนะครับ อันนี้ตีเฉลี่ยให้มันคิดง่ายๆนะ เพราะว่าบางหัวเชื้อบางอันเราก็ไม่ได้ใช้หมดขวดนะ เราใช้แค่ไม่กี่กรัมนะครับ อีก2ตัวเต็มกระชังอะทุกคน ใช้เวลาประมาณ40นาทีอะ เลเชอร์อีกแล้ว เห็นไหมเบิ้ลไหมตอนนี้มิลเลอร์เลเชอร์ตัวนี้เห็นไหมเลเชอร์ตอน บ่าย 3:44แล้วก็เลเชอร์ตอนบ่าย 3:44อีก โคตรโหด ถ้าต่อนานๆไม่กินแล้วก็อ่อยเพิ่มนะ เอากินแล้วนี่ ว่าจะอ่อยเพิ่มสักหน่อยเต็มกระชังแล้วมั้งตัวนี้ โอเคถ้าเต็มกระชังเราก็จะหยุดนะเพราะมันเก็บไม่ได้ละ อันนี้เป็นมิลเลอร์เหรอ มิลเลอร์อีกตัวหนึ่ง ไม่เต็มทุกคนไม่เต็ม ยังไม่เต็มกระชังวะยังไม่เต็มขาดตัวหนึ่งขาดตัวหนึ่งเต็มกระชัง กระชัง700โลนี่คือกระชังเวลตันนะทุกคนกระชังน้ำจืดสูงสุดแล้วดีที่สุดที่มีอยู่ในเกมแล้วนะครับ ไปแล้วตัวสุดท้ายมา คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับเดี๋ยวตำแหน่งผมจะบอกตำแหน่งด้วยนะที่ผมตกอยู่นะครับมันไม่ใช่จุดที่ดีที่สุดหรอกแต่เป็นจุดที่ผมตกนะครับ อยู่นี้ คือคราวนี้ล้นละล้นกระชังแล้วทุกคน <laughs> ล้นกระชังแล้วอันนี้ล้นกระชังแล้วแต่จะเก็บขึ้นหน่อย เก็บขึ้นให้เขาหน่อยแล้วกันเกรงใจ สูตรนี้เซตนี้เดี๋ยวให้ลอกกันแบบเต็มๆนะครับมาลองตกกันดูนะใครช่วงเวล40 50 23อ่ะปล่อยเฮ้ยตัวนี้ตัวเล็กแล้วว่ะผมว่าตัวนี้ตัวเล็กว่ะ 7 โล <laughs> แสดงว่าเหยื่อหมดฤทธิ์และ7 โลนะครับ อันนี้ก็เก็บไม่ได้อยู่ดีนะ โอเค ครบแล้วเดี๋ยวมาเปิดกระชังให้ดูกันหวานๆแค่ไหนนะครับ700 โลเต็มกระชังตามที่เพื่อนๆเห็นนะครับ โอเค นี่เรามาอยู่หน้ากระชังอย่างรวดเร็วนะ700 โลนะครับ ได้ปลามาทั้งหมด 33 ตัว ได้เงิน 100,000 นะ ถ้าสมมุติว่าเหยื่อ 1 ชุดคือ 10,000 กว่าๆนะครับ ก็คือกำไรแล้วก็แสนกว่าละ เต็มกระชังนะครับ เรามาดูตัวอันนี้คือเขาเรียงไซส์ให้เราแล้วนะ เล็กสุดที่ได้ก็คือ 16 โลเป็น unique นะครับ 33 ตัว unique กี่ตัว ที่ unique หมดเลยอะทุกคน common carp unique 4 5เลื่อนให้ดู เลื่อนให้ดู unique ปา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 เช็ดลู่ unique ทั้งกระชังฮัลโหล เกินไป ปลา33 ตัวทุกคน unique ทั้งกระชังเลยอะดูดิ มีตัวสุดท้ายที่ได้มาเมื่อกี้7โลแต่ไม่ได้เก็บนะ เพราะมันกระชังมันเต็มไปแล้ว อย่างจ้าบแค่นั้นแหละ XP 2,000 common carp ตัว unique XP แค่1,200นะ unique เล็กอะ unique ต่ำกว่า 20อะ XP 1,200 1,300เองนะ ไม่เยอะนะถ้าเป็น common carp นะครับ เดี๋ยวดู common carp เรามี common carp ใหญ่ไหม ไม่มีนะ common carp XP ไม่ดีนะอ่ะใหญ่สุดมี21โล21โล XP 1,500เองถือว่าไม่ดีนะ common carp อะตัวที่ตัวเล็กแต่ XP ดีก็คือ Ghost Carp อ่ะ Ghost Carp ตัวเล็กนะ 16 โล XP 2,000 นะครับ Mirror Carp 18 โล XP 2,000 เหมือนกัน Glass Carp 19 โล มันดูเหมือนมันไม่อ้วนไอ้ตัวนี้แต่น้ำหนักมันมีอ่ะมันยาวตัวนี้มันยาว XP 2,000 ตามนี้นะครับผม 700 กิโล เต็มกระชัง unique ล้วน 33 ตัวนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเหยื่อกัน เดี๋ยวผมให้ดูสูตรเหยื่อนะครับอ่ะสูตรเหยื่อนี่ได้มาจากพีเตอร์นะ ให้เครดิตพีเตอร์ด้วย ไม่รู้ว่าพีเตอร์เอามาจากไหนแหละ อาจจะเป็นการค้นพบใหม่ของแกนะครับ อันดับแรกเลยช่อง bait นะครับ bait พื้นฐานก็คือใช้ Big River Lean Beamer นะครับ 1,000 ก็คือ 1 ถุงเลย 1 กระสอบ Carp Rival อีก 1 กระสอบนะครับ1,000กับ 1,500 กรัมนะครับ หัวเชื้อใช้เป็น X Flower Supreme 90 กรัม ใช้ Octopus 90 กรัมนะครับ แล้วก็ corn strip นะ corn strip liquor อะไรไม่รู้อีก 90 กรัมนะครับ ทั้ง3อัน90 กรัม Particle นะครับ Particle ใช้ Oil Cake P นะครับ น้ำมันถั่วลันเตา 225 กรัม แล้วก็ ham corn อีก 225 กรัม แค่นี้ ครบตามนี้แล้ว mix ได้เลยนะครับอาเกตเล็กๆนะครับ ใครจะมา mix เหยื่อเพื่อตกบ่อ 50 กรุณาเข้ามาในบ่อก่อนนะครับ ถ้าไม่เข้าบ่อคุณจะ mix เหยื่อไม่ได้นะ เพราะมันต้องใช้ water 1,600 กรัม ใช้น้ำโลครึ่ง น้ำหนักโลครึ่งจากในบ่อด้วยนะครับ ถ้าเราอยู่นอกบ่อเราจะ mix ไม่ได้นะ ฉะนั้นแล้วซื้อเหยื่อพวกนี้มาให้ครบก่อนแล้วค่อยมา mix ในบ่อนะครับ โอเคจำนวนตัว 33 ตัว unique ล้วนนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูหมายกัน หมายที่ผมอยู่นะปัจจุบันนะครับ ก็คือ เอาจริงๆมันคือ warp แรก มันคือ warp แรกเลยตอนเข้าบ่อมา warp นี้ warp เข้าบ่อมา ถ้าดูจากตำแหน่งเนี้ย ผมจะยืนอยู่ตรงนี้เว้ย นี่ตรงมุมหัวมุมตรงนี้นะครับ ตรงเมาส์ผมเห็นไหม เดินออกซ้ายยาวมา โค้งขวาแล้วก็จะเจอหัวมุม นะครับ ดูจาก iPad เอาตัวนั้นจะกินอีกเว้ย อันนี้ warp อยู่นี่นะ เดินปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ผม mark ไว้เป็นไกด์บ้างแล้วแหละ แต่ไม่ได้ mark ทุกตัวหรอกนะครับ ถ้า mark ทุกตัวก็คงเกลื่อนแล้ว นี่มันใกล้กันเกินก็ยังคลิกไม่ได้เลย ตามนี้นะครับ ดูตาม mark ก็ได้ มันเป็นแอ่งน้ำลึกนะครับ ตามนี้นะครับ ดีไม่ดียังไงก็มาแชร์คอมเมนต์กันนะครับ เผื่อใครมาแล้วไม่กินอะไรแบบนี้นะ เออเซตเบ็ดลืมเซตเบ็ดอะดูเซตเบ็ดกันหน่อย เซตเบ็ดนะครับ คัน Deep Horizon 420 นะครับ คันนี้ 70,000 นะ รอกเป็นรอก Leviathan 10,000 เป็นรอกเดียวกันกับที่เราใช้กับคันหน้าดินเวล 50 เลยนะครับ รอกก็น่าจะเวล 50 รอก weight 26 คัน 26.5 รอก weight 26.2 นะครับ สายเอ็นผมใช้เป็น fluoro 0.7 นะครับ เออ มัน 24 กิโลนะครับ มันหน่วงนะ มันหน่วงสายเอ็นมันหน่วงหน่อยนะ ฉะนั้นแล้วจะปิดรอกสุดดูมองที่หลอดสายเอ็นดีๆนะครับ มีสิทธิ์สายเอ็นขาดได้นะอันนี้ ถ้ามันหน่วงมันกินสายเอ็นให้รีบลดเบรกนะครับ ผมเตือนแล้วนะ หรือไม่ก็ไปหาสายเอ็นที่ดีกว่านี้มาเลยก็ได้ แนะนำเป็นเอ็น fluoro นะครับตกปลาคาร์ฟเพราะว่ามันใสปลาคาร์ฟมันระแวงนะครับ ใช้ตะกั่วปลาคาร์ฟ185 กรัมนะครับ สายหน้าปลาคาร์ฟ25.4 กิโล เป็นสายหน้าปลาคาร์ฟเวล50 สูงสุดละตะขอเบ็ดผมใช้เป็น carp hook เบอร์ 10 O เหยื่อปลายสายเหยื่อปลายสายผมใช้ 2 อย่างนะครับ ใช้อันนี้ด้วย เป็น crab sinking boilie นะครับ 15 มิล อันนี้ผมใช้ 2 อันนี้ crab sinking boilie 15 มิลตัวหนึ่งกับ banana pop up banana pop up 10 มิล คือไอเหยื่อพวกนี้ชุดหนึ่งเนี่ย2,000 กว่าเลยนะ ซื้อข้างนอกอะ่ะ ข้างในบ่อเท่าไหร่วะโอ้ข้างในบ่อ2,700นะครับ ข้างนอกก็ประมาณ2,000นะแพงนะครับ ฉะนั้นแล้วซื้อข้างนอกมาเลย10ลูกเองอะ10หนึ่งหนึ่งหนึ่งกระปุกคือ10ลูกอะ2,000 กว่านะครับ แพงเหยื่อปลายสายก็แพงเหยื่ออ่อยก็แพงนะ โอเค ตามนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวออกบ่อไปดูเงินให้ดูแล้วกันนี่สรุปเงินโชว์ดู XP รวมนะครับผมเขาบอกว่าถ้าออกบ่อเหยื่อคุณจะเน่านะเออก็ปล่อยมันเน่าไป อย่าลืมนะครับทุกคนมาตกปลาคาร์ฟอะถ้า mix เหยื่อไปแล้วปั้นเหยื่อไปแล้วถ้าข้ามวันเหยื่อเน่านะ บางชนิดก็อาจจะยังไม่เน่าอาจจะเหลือครึ่งหลอดนะครับ แต่ส่วนมากก็เน่าแหละ XP ได้ 80,000อ่ะทุกคน 700 โล XP ได้ 80,000ปลา 33 ตัว ได้เงิน130,000นะครับ หักลบต้นทุนนิดหน่อยยังไงกำไรเป็นแสนอยู่ละ ตามนี้นะครับทุกคน อันนี้แบบไม่มีไอแบบมีพรีเมียมนะ แบบไม่มีพรีเมียมนะครับ XP 50,000 เงินอีก 92,000นะครับ ยังไงมาลองกันดูนะ ใครอยู่กับเวล 50 48 นะครับ 48 50 แถวๆเนี้ย เบื่อไทเมนมาลองปลาคาร์ฟดูผมว่าแม่งเจ๋งจริง อันนี้เซตเบ็ดเซตละแสนอ่ะซ่อมลอกเขาให้เขาหน่อย เอาล่ะทุกคนตามนี้นะครับ เผื่อใครอยากมาลองนะ ถือว่าทีเด็ดอยู่นะ เหยื่อชุดนี้ของพีเตอร์ถือว่าทีเด็ดเลยนะครับ เอาล่ะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ มีอะไรสงสัยคอมเมนต์ข้างล่างเลย เดี๋ยวไว้เจอกัน บ๊ายบาย สวัสดีครับ